สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดรไมเออร์ เรายังอยู่ในการดวลครั้งแรกของผู้แข่งขันของเรานะครับคนนี้แหมนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีเอวพริ้วเป็นเลิศเลยทีเดียวคุณปออันนบครับ เลือกดวลครั้งแรกมาเลือกคุณเตยทำไมอ่ะ
ก็เขาโดดเด่นมากครับบนเวทีนี้
หมายถึง การแต่งกายหรืออะไรฮะ
อ่า อ่ารูปร่างครับ <laughs> ไม่คือ
อ๋อ ดูสะดุดตา
คือเขายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยตอนที่หันไปสบตาเขาดูอยากจะมาท้าทายเราอะไรเงี้ย
อ่า ท้าทายนะ
โดนของโดนของนะโดนของ
แต่โอ้ ครับของใหญ่ด้วย
ครับผม
นี่แล้วแล้วดูลีลา
แล้วลีลาลีลาเขา
อ๋อลีลา
ลีลาเขาพลิ้วมาก
ชุดใหญ่
ถูกต้องครับผม
คุณอาจต้องเอาลีลาข่มเขาหน่อยความพลิ้วของคุณสองคนยืนข้างๆคุณเตยหน่อยได้ไหมข้างข้างบนตรงด้านนี้อันไหนอันไหนลองลองลองพลิ้ว
อ๋อได้ครับผม
ดนตรีมา
อ่ะ
ไป
มาพี่บอล จบแล้วจบแล้ว
อ่ะมากลับมาดีกว่ามาปอด้านนี้
ครับผม
เรื่องเต้นไม่ยอมกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ต้องมาดวลคำถามกันนะฮะพร้อมไหม
ครับผม พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับปออันนบครับ ยังอยู่ในก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณปออันนบนะครับส่วนคุณเตยนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทเลยครับวันนี้มาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไปอยู่ที่คุณเตยยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นับจากเวลาหนึ่งหรือสถานที่หนึ่งเป็นต้นไป
ตั้งแต่
ถูกต้องครับตั้งแต่ กลับมาทางคุณปออันนบกันบ้างครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผักดองแห้งแบบจีนหั่นเป็นชิ้น
ตั้งชาย
เล็กๆถูกต้องครับโอ้ตั้งชาย ผักดองแห้งแบบจีนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใช้ปรุงรสอาหารก็คือตั้งฉ่ายนั่นเองเอาละกลับไปทางคุณเตยครับตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับไม่ตรงไปตรงมาคอยหาเรื่องจับผิด
ตั้งแต่
ไม่ใช่ครับ
ตั้งแง่
ถูกต้องครับตั้งแง่ครับ กลับมาทางคุณปอครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ สร้างฐานะและครอบครัวอยู่ในที่ที่หนึ่งถูกต้องครับตั้งรกรากนะครับ
ตั้งรกรากครับ
กลับมาทางคุณเตยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับตั้งใจทำทำอย่างจริงจังมุ่งมั่น
ตั้งหน้าตั้งตา
ถูกต้องครับตั้งหน้าตั้งตา
โอ้ย
เวลาเขาตอบที่เสียงเขาดังฟังชัดมากเลยทีเดียวเอาละข่มคุณปอแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าเสียขวัญตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ
คุณเตย ใช่ครับ ครับ
ให้สัญญาด้วยความสัตย์
ตั้งสัตว์ อะไรวะ
นึกอะไรได้พูดออกมาครับให้
ตั้งสัตว์
ให้สัญญาด้วยความสัตย์
ปริญญา
ไม่ใช่ครับ
ตั้งสัตว์ปฏิปฏิญาณตั้งสัตว์ปฏิญาณ
ถูกต้องครับตั้งสัตย์ปฏิญาณครับ
โอ้ย ลุ้นตาม รน รนมาก
พูดไป
ลุ้นเหลือเกิน
พูดถ้าพูดไม่ออกเอวมาเอวพลิ้วไว้ก่อน
โอเค
พอนึกไม่ออกเอวมันไม่พลิ้วแล้วสินะโอ้โหกว่าจะแหมไล่จนถูกจนได้นะครับตั้งสัตย์ปฏิญาณดูปอเริ่มแบบ
ตั้งสัตว์ปฏิญาณเออใช่ใช่ เริ่มไปไม่ครับอยู่นิ่งไม่ได้
กระวนกระวายแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพักให้น้ำสักหน่อยดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
ผมมีเพื่อนผมคนหนึงก็ได้ทำผลงานชิ้นหนึ่งออกมาเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับ เป็นผลงานแนวเต้นโจ๊ะโจ๊ะจะเป็นเพลงอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามชมสัปดาห์หน้าดีกว่าครับผม ติดตาม ติดตาม
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทริสโก โตโยต้าวีออส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t สบู่สารสกัดดอกทับทิมจากจอร์นสัน อาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์ชุดนักเรียนน้อมจิต
เสียงของคำว่ารักเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไรเธอคงไม่รู้ ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่เธอไม่อยู่ และแม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่เธอปล่อยมือใจฉันได้แทบบาน ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ได้โปรด โอ้ ทั้งหัวใจคงไม่ มันมี แค่ห้องเดียวมีคนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่มันรักจะกลับมาเหมือนเคยเพราะว่าใจของมามันมี แค่ที่ เดียวเว้นวางใจเอาไว้คนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะถูกทิ้งยังคงรอคอยสักวัน คนที่มันรักจะกลับมา ที่เดิม แม้จะเจ็บแค่ไหนปวดร้าวก็ช่างมัน ได้แค่ยืนข้างคนที่รักก็พอ
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับกลับมาด้วยเพลงดังเลยเพลงใจหมาของวงทีทีนะครับโดยคุณอาร์ต
ครับผม
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
นะครับกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวตอนแรกที่เราทำมาเราตั้งใจว่ามีคนดูสักเท่าไหร่ตั้งเป้าไว้
ครับผม แสนเดียวครับ
แสนเดียว
ตั้งใจคุยกับเพื่อนมือกลองตอนทำเพลงคือแบบเฮ้ยถ้า เขาทำเราทำเพลงมีคนฟังเพลงแสนวิวก็ดีใจแล้วเด็ก
ถือว่าดีใจประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
แต่มาวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านวิวไปแล้วเอาล่ะ
ครับผม
เป้า
นี่กลับมาสู่การแข่งขันดีกว่าตอนนี้นะครับคุณปอยังดวลกับคุณเตยอยู่
ครับผม ครับ
นะครับเมื่อสักครู่ดูเหมือนเซเซแล้วนะ
เซนิดนึงแล้วครับ
วุดวิด
ครับผม
แต่ตอบถูกจนได้มาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไปอยู่ที่คุณเตยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ งามน่าพึงพอใจ
สวย
ถูกต้องครับ
อ่า
มีสะบัดผมด้วย กลับมาทางคุณปอกันบ้างครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ งามหน้าตาดีชวนมองถูกต้องครับหล่อ
หล่อครับ โอเคโอเค
อ่ามีสวยมีหล่อไปแล้วกลับไปทางคุณเตยกันบ้างครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ค่อนข้างดำไม่ผ่องใสหม่นหมอง
คล้ำ
ถูกต้องครับ มาต่อที่คุณปออันนบกันต่อเลยครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ เตี้ยเล็กกว่าปกติ
แกรน
ไม่ใช่ครับ
แคระอ่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณเตยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีกล้ามเนื้อแน่นแข็ง
ล่ำ
ถูกต้องครับล่ำ กลับมาทางคุณปอครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ มีเนื้อไม่แน่นใช้กับคนอ้วน
ฉุ ฉุป่ะ
ถูกต้องครับฉุ มาต่อที่คุณเตยครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำประกอบลักษณะอ้วนให้รู้ว่าอ้วนน่ารัก
จำมัม
เออ
ถูกต้องครับ มีลีลาการตอบด้วย
ใช่
ไม่ใช่จำมั่มธรรมดาแล้วจำมั่ม
แน่น
โอ้มีเสียง
ทำไมมันต้องตะโกนอย่างนั้นฮะ
โอ้โหก็ตามตัวเลยครับผม
ให้รู้ว่าดูน่ารักมากนะอ่าเอาล่ะจำมั่มแบบนี้กลับมาทางคุณปอครับ
น่ารัก ครับผม
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ มีรูปร่างสูงโปร่งเรียวบาง
เพรียวลมเพรียวลม
ถูกต้องครับเพรียวลม
ตอนนี้
มิ
อะไรนี่เจอจำมั่มไปถึงก็เป๋เลยเหรอ
โอ้ขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ครับผม
ตอบแบบแผ่วเบามากเลยเพรียวลม
ลองค่อยๆออกเสียงตาม
อ๋อพยายามค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะฮะเพรียวลมเอาล่ะตั้งตัวให้ดีนะปอปอเริ่มเซแล้วกลับมาทางคุณเตยครับ
คำดู ครับผม
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับร่างกายใหญ่โตล่ำสัน
กำยำ
ถูกต้องครับกำยำ แหมเขาเสียงดังฟังชัดจริงๆกลับมาทางคุณปออนบครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ไม่แจ่มใสไม่สดชื่นไม่มีเลือดฝาด
ซีดเซียว
ถูกต้องครับซีดเซียวครับ มาต่อที่คุณเตยกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอ้วนท้วนแข็งแรง
สมบูรณ์
ถูกต้องครับ เออมาแบบไหนเขาก็ตอบได้สมบูรณ์นะกลับมาทางคุณปอกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ
ครับผม ครับ
มีรูปร่างแบบบางชดช้อย
ออนแอน
ถูกต้องครับอ่อนแอน กลับมาทางคุณเตยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รูปร่างเตี้ยล่ำ
อ้ออล้อจ่อล้อ
ไม่ใช่ครับ รูปร่างเตี้ยล่ำ
อหมอหมอหมอท่อหมอท่อหมอ
เฮ้ย
ยัง
สอหมอ
ไม่ใช่ครับใกล้กว่านี้ครับใกล้ๆแล้วใกล้แล้วแล้วใกล้ๆแล้ว
โอ้ย หมอล้อ ท่อล้อโอ้
เร็วๆแล้ว
หมอ
หมดเวลาครับ
โอ้ย
เนี่ย
แล้วตะกี้
เนี่ย
เมื่อกี้เกือบเกือบแล้ว
ตะกี้มีแล้วเกือบแล้ว
อะไรอ่ะ
หุ่นแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรแบบเนี้ยเตี้ยอะไร
มอเตอร์
เออ
เอ้ย
ทำไมเออทำไมไม่หันมามองทางนี้
เอ้ย ลืมถ้าหันมองตอบได้เลยอ่ะ
กลายเป็นงานไป
ปกติจะเสียงดังฟังชัดตอบแล้วแบบมั่นใจพอมาคนนี้ไล่กันไม่ถูกเลยทีเดียวและในที่สุดการดวลครั้งแรกผู้ชนะได้แก่คุณปออนบครั
ครับ
คุณเตยนี่เป็นคนที่แบบลีลาการตอบลีลาการเต้นนี่ประทับใจมากนะฮะ
สุดยอดสุดยอดมาก
ค่ะ
คิดว่าลีลาการตกจะเป็นยังไงครับ
โอ๊ยตายแล้วเสียวอยู่ค่ะเนี่ย
เสียวอยู่
จังหวะนี้เริ่มมาแล้ว
ทำไมฮะจังหวะอะไรผมไม่เห็นมีจังหวะเลยเลย งั้นเดี๋ยวเราส่งคุณเตยแบบสวยๆดีกว่าอ่ะ
ได้เลย
สวยๆนะคะ
คุณเตยมองกล้องทางด้านนู้นนะครับยิ้มสวยๆถ้าพร้อมหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามเชิญครับ
โอ๊ยตอนตกก็แบบว่ามันลงไปแบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยอยู่ดีมันก็พุบลงไปเลยอะค่ะก็อยากจะบอกพี่จุ๊บจี๊บนะคะว่าเตยก็ไม่ได้เตี้ยหม้อต้อเหมือนพี่จุ๊บจี๊บนะคะก็เลยตอบข้อนี้ไม่ได้เดี๋ยวลงมาแล้วเจอกันนะเราอะ
เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณเตยคือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น
สองหมื่น บาทเลยครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่เอ ลิโพมั่นใจคุณทำได้
ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ชะยีหนอ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับกลับมาด้วยเพลงเจ็บจุงเบยนะครับของคุณคาวบอยนะฮะเพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม ครับ ที่มาที่ไปก็เป็นคำว่าจุงเบยเป็นตอนนั้นกำลังฮิตกัน
ครับ
ก็เลยอยากมาทำเป็นเพลง ทีนี้ว่าเป็นเพลงอกหักเนี่ยแต่เป็นเพลงช้าๆก็ยังไงอยู่จะไม่สนุก
อ๋อ ครับ
ก็เลยทำเป็นเพลงเร็วขึ้นมา
อ๋อ
จะได้แบบอกหักแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสมากประมาณนั้น
ครับ
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนอกจากมีศิลปินหลายๆคนมาแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกพี่เออย่างนี้แล้วก็แจ้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับว่าผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เราก็ร่วมกันมาหลายเทปนะครับเขาก็ได้ทำผลงานชิ้นหนึ่งออกมาเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับเป็นผลงานแนวเต้นโจ๊ะโจ๊ะวัยรุ่นต้องชื่นชอบแน่นอนผลงานเพลงนี้เนี่ยเขาทำ
เรียก ครับ
เอ็ม วี เองกำกับเองร้องเองเล่นเองเต้นเองจะเป็นเพลงอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามชมสัปดาห์หน้าดีกว่าครับผม ติดตามติดตาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันไว้ก่อน อันไว้ก่อน
นี่ท่านผู้ชมเขารอดูอยู่แล้ว
เราอั้นไว้เราให้เกียรติศิลปินดาราที่มาตรงนี้
ไม่ร้อง
อ๋อ
ไอตัวของตายเนี่ยเราไว้อั้นไว้ก่อนไง
อ๋อ
ร้องเลยดีกว่าร้องเลยไหม
เดี๋ยวก่อนเอาเก็บไว้ตอนท้ายรายการแล้วปั้งคนดูจำปั้งจบรายการคนติดปากเลยไง
เออ ประจำที่ก่อนประจำที่ตอนนี้ต้องมาดวลครั้งที่สองกันก่อนเอาละผ่านไปแล้วหนึ่งคนเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเก้าท่านครับ
ทีเดียว
ครับผม
คุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สองของคุณครับ
โอ้ย ขอเป็น คุณคาวบอยแล้วกันครับผม
เบอร์สิบครับเบอร์สิบ
เลือกเบอร์สิบเลยคุณคาวบอย คุณคาวบอยมีอะไรอยากจะบอกปอหน่อยไหม
ครับก็อยากจะบอกใช่ไหมฮะระวังหล่นนะครับระวังหล่น
มั่นใจอย่างนั้นเลยว่าระวังหล่น
หมายถึงผมเนี่ยฮะระวังหล่นผม
อ๋อเหรอ
อ๋อโถ่ คนอะไรมีเตือนตัวเองด้วยดูดิ
เอาล่ะเลือกมาแล้วและนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณปออนบครับ นี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของคุณปออนบนะครับส่วนคุณคาวบอยครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณคาวบอยครับตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาพนี้คือ
กีตาร์ครับ
ถูกต้องครับกีตาร์ครับ คำถามต่อไปเป็นของปอนะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับภาพนี้คือ
เปียโนครับผม
ถูกต้องครับเปียโนนะครับ กลับไปทางคุณคาวบอยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
อ่าแซกโซโฟนครับ
ถูกต้องครับแซกโซโฟน กลับมาต่อที่ปอครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับภาพนี้ครับ
ไวโอลินครับ
ถูกต้องครับไวโอลิน ไปต่อที่คุณคาวบอยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
อ่าทำเป็ดครับ
ถูกต้องครับทำเป็ด มาต่อที่ปอกันต่อเลยครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับภาพนี้ครับ
แทมบูลีนเหรอเรียกแทมบูลีน
ถูกต้องครับแทมบูรีนครับ ไปต่อที่คุณคาวบอยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
อ่ากูเจิ้งครับกูเจิ้ง
ถูกต้องครับกูเจิง อ่านี่เครื่องดนตรีจีนแล้ว
โอ้ย
เอาล่ะมาหลากหลายแล้วครับกลับมาต่อที่ปออนบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
กลองสะบัดชัยครับผม
ถูกต้องครับมา นี่เหมือนเคยตีด้วย
ไม่เคยครับ <laughs> เคยเห็นเคยเห็นคนตี
อ๋อแล้วเคยเห็นเขาลีลาการตีนะครับกลับไปทางคุณคาวบอยครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
อ่าฮาร์โมนิก้าครับ
ถูกต้องครับฮาร์โมนิก้านะครับ ปอปอมี
อ่า
เริ่มหวั่นๆแล้วนะฮะ
เริ่มหวั่นมากเลยครับ
เอาละคำถามต่อไปเป็นของปอครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับภาพนี้ครับ
เรียกว่าอะไรวะวาร์ปชาร์ปอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ครับ
ลาบ
ไม่ใช่ครับ
ดาบ
ไม่ใช่ครับ
ฟาบปาบมาบคาบ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
วาบซาบ
ไม่ใช่ครับ
ว้ายอ่า
เร็วครับ
อ่าผ่านครับผ่าน
ผ่านได้ผ่านนะครับกลับไปที่คุณคาวบอยครับภาพนี้คือ
เรียกว่าอะไรวะ
อ้าว
ไล่ได้นะครับ
เออเหมือนกัน
ครับรับปั๊บอะไร เดี๋ยว เออ
เอาอีกเอาอีกพี่
เรื่อยๆเรื่อยๆไป
ไล่ไปเรื่อยๆถูกแล้วนะครับ
ครับจับมับ
เฮ้ย
มั่วไป
คุณปอ
ปอนิดเดียวเลยอะ
รู้สึก เมื่อกี้ปอไล่ไปนึกว่าจะถูกแล้วนะนั่งโอ้โห
มันจะหมดเวลาแล้ว
โอ้โหฮาร์ปนะครับตัวนี้นะครับปออนบต้องใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับและคุณคาวบอยตอบได้คำถามต่อไปยังอยู่ที่ปอ
ครับ
ครับ
จะตอบได้หรือไม่เดี๋ยวต้องกลับมาลุ้นกันในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอเครื่องดื่มเปปทีนวาสลีนยูโรเค้กเอสโคลาอาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์แป้งเด็กจอร์นสันบรอสซัมแบรนด์รังนกแท้ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลชุดนักเรียนน้อมจิตและน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตน้ำเดียวครับ กลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับคุณปออนบและคุณคาวบอยได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
โอม จะเป่าคาถามหารวย
ร้องเฉยๆไม่ได้โชว์เอวเลยสักแอะ
เออ เสียงกรี๊ดดังกว่าผมเด้งอยู่
คนกรี๊ด <laughs>